ต่อไปตัวอย่างที่ สิบแปด เป็นข้อสอบ o-net ปี ห้าสาม ข้อที่ เจ็ด นะครับ พอเขาถามว่าข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นโอ้นี่แสดงว่าโจทย์ต้องการให้เราดูทุกข้อดูทุก choice นะครับอ่ะลบหนึ่งกำลังศูนย์อันนี้ง่ายมากเป็นหนึ่งทันทีนะครับ แต่ถ้าลบหนึ่งกำลัง ศูนย์จุดสอง จันมองเป็นลบหนึ่งกำลังสองส่วนสิบ หรือก็คือ หนึ่งเอ่อลบหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนห้า ก็คือเป็นรากที่ห้าของลบหนึ่งออกมาก็คือลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะ แสดงว่าตอนนี้สองชนิดแตกต่างกันแล้ว ต้องหาพรรคพวกหน่อย ลบหนึ่งกำลังสี่ส่วนสิบ ได้เป็นลบหนึ่งกำลังสองส่วนห้า หรือก็คือ หนึ่งกำลัง รากที่หนึ่งของห้าไอ้รากที่ห้าของหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับอ่ะนั้นตอบช้อยที่สองแล้ว ลองดูช้อยที่สี่บ้าง ลบหนึ่งกำลังแปดส่วนสิบก็คือลบหนึ่งกำลังสี่ส่วนห้านะครับหรือก็คือหนึ่ง รากที่หนึ่งรากที่ห้าของหนึ่งก็คือหนึ่งอยู่ดีนะลูกเพราะฉะนั้นออกมาเป็นข้อที่สองที่แตกต่างจากข้ออื่นนะครับผม ระวังอย่ามองแค่ ยกเลขชี้กำลังที่เป็นสองส่วนสิบหรือสี่ส่วนสิบนะครับเราต้องมองที่สุดท้ายแล้วตัดไปเลขเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเป็นค่าเท่าไหร่ก็คือสามส่วนห้ากับสองส่วนห้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเมื่อไหร่มองเป็นสองส่วนสิบกับสี่ส่วนสิบนักเรียนก็จะมองว่ามันคือรากที่สิบของหนึ่งรากที่สิบของหนึ่งทั้งหมดเลย แต่ถ้ามองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีติดลบด้วย นะครับผมนี่ก็ตัวอย่างข้อสิบแปดนะ